สวัสดีครับผม วันนี้ผมจะพาไปเดินเลาะตลาดนะครับ แถวที่ผมอยู่เนี่ยครับ ไม่ไกลหรอกครับ เดี๋ยวจะเดินไปขึ้นรถเมล์ก่อนนะครับผม ไปเดินไปด้วยกันครับ ตอนนี้ก็มารอรถเมล์นะครับ เหลืออีกสาย 31 เหลือ 3 นาทีนะครับ สาย 3-7 เหลือ 13 นาที รอรถเมล์ครับ ตู้นี้เป็นตู้กันลมนะครับ ช่วงฤดูหนาวเขาจะเอาทำเป็นตู้แบบนี้ แต่พอหายจากหนาวหรือเป็นฤดูร้อนเขาก็จะเปลี่ยนเป็น เขาจะเอาออกนะครับผม อันนี้สายรถเมล์ที่ผ่านเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ตอนจะขึ้นรถเมล์นะครับ ตอนรถเมล์มานะครับ
이번 정류소는 하나로마트입니다. 다음 정류소는 광정면 행정복지센터 마리시장입니다.
ตอนนี้ก็มาถึงตลาดแล้วครับ ตอนเย็นบรรยากาศแสงสี แสงสีสวยงามนะครับ บรรยากาศดีครับ เย็นพอดีครับ ไม่เย็นมาก โอ้ ข้ามทาง รถเยอะ บรรยากาศดีมาก เย็นสบายครับ ไม่เย็นมากเท่าไหร่เลย ไปกินต้มกระดูกหมู ต้มกระดูกหมู นี่ครับ อาหารการกิน สั่งได้ มีเมนูให้สั่ง ไปครับ เดินเล่นครับ เดินเอาบรรยากาศเฉยๆ ครับ ตลาดก็ปิดแล้ว ยามเย็น ร้านอาหารเปิดอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปหาอะไรกินก่อน ต้มกระดูกหมู โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านต้มกระดูกหมูนะครับ เมื่อกี้นี้ไปดูร้านเมื่อกี้คนเยอะเกินไป เลยไม่เข้าไป มาคนเดียวด้วยครับ เดี๋ยวไปดูร้านใหม่ก่อน นี่ครับ มาถึงร้านแล้วครับ นั่งตรงนี้ เปรี้ยวหน้าเลย เปรี้ยว
อันนี้ก็จะเป็นกิมจินะครับผม อร่อยนะครับ อันนี้ก็กิมจิเหมือนกันนะครับผม กิมจิเป็นกิมจิหัวไชเท้าหรือเปล่านะครับ ตัวนี้จะเป็นหอมดองนะครับผม หอมดองก็อร่อยกินกับ ครับ นี่สามอย่างนี้นะครับ กินกับนะครับ มาครับผม ตัวนี้เป็นต้มกระดูกหมูนะครับ ต้มกระดูกหมูกำลังร้อนๆ เลยนะครับผมเนี่ย มาครับผม มากินด้วยกันครับ ร้อนๆ เลยครับ ควันไอขึ้นเลยครับ ไอควันร้อน ความร้อนขึ้นเลยนะครับผม มา มาครับผม ทุกคนครับ มากินด้วยกันครับ โอเคครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตกินก่อนนะครับ สวัสดีครับ